สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ Battlefield นะครับ และเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่ก็คือ Battlefield สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งทุกคนน่าจะเคยเล่นกันแล้วในจุดนี้นะครับ แต่ผมไม่เป็นไรนะครับ ผมมาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งโอเคนะ โอเค เอา New Game เลยนะครับผม เอาเป็น อันนี้แล้วกันครับ ทำไมไม่มีเสียงนะ เฮ้ย ทำไมไม่มีเสียงวะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ เฮ้ย ทำไมเสียงไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รัสเซียน รัสเซียกำลังวางแผนที่จะถล่ม เราก็ต้อง เดี๋ยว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 นะครับ ขอโทษนะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเสียงมัน เอ้ย บ้าละ เสียงไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไร น่าจะไม่มีปัญหาอะไร โอ้เครื่องบินตกซะงั้นอะ เมื่อกี้เล่น hard นะครับ แม่งยาก ยากโคตรอะ <laughs> มันไม่ยากหรอกครับ แต่ว่ากระสุนมันหมด เราไม่ต้องฝึกแล้ว เราเซียน โอเค ผมขอปรับอะไรแป๊บนึงนะฮะ อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไปดูกัน ผมไม่ชอบฟังเพลงที่มันให้มา เพลงมันงี่เง่าครับ โอเค ให้ทำอะไรจ๊ะ โอ้เย ตายเลย ตายง่ายนะ ไม่ใช่บูธวิลลิสเลย เฮ้ย เซ็งเลยวัยรุ่น และตรงนั้นก็จะมีน่าจะมีคนยืนอยู่นะครับ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ผมเชื่อว่าเกมนี้มันน่าจะไม่ง่ายขนาดนั้น ยิงแม่ง ยิงแม่งเลยนะครับ โอ้เย หน้าจอเล็กนะครับ หน้าจอเล็กอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหาของเรานะ มันเป็นปัญหาของหน้าจอ ปืนนี้ดีนะครับ มันมีที่เก็บเสียง ผมไม่ค่อยอยากให้มันมีเสียงเท่าไหร่ เทคดาวไม่ได้อีกไอ้ห่า โคตรกากเลย เป็นหวัดนะครับ เสียงก็เลยแปลกๆไป โอ้เย ยิงได้แล้ว ตัวดึงไปตัวซะ ซึ่งภาพก็กระจอกมากนะครับ ต้องขอบอกเลยคนที่จะโหลดมาเล่นแล้วก็นะครับ ทำใจไว้ให้พร้อมนะครับ ภาพกระจอกครับ ถ้าคุณจะเล่นนี่คุณไปเล่นในคอมดีกว่านะครับ ผมเชื่อผม แต่ว่าผมไม่มีคอมนะ มีแหละคอมอะ แต่ว่าไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ มันเอาไว้ทำงานมากกว่าครับ โอ้ย เมื่อย เดิน เอ้ย วิ่งดีกว่า ปาระเบิดเลย ปาระเบิด ระเบิดไปแดก โอ้เย ตั้งแต่เล่นมานี่ ทำไมกูไม่ได้ achievement เลยเนี่ย อย่าไปเอานะช็อตกัน ยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องเอาช็อตกันนะฮะ เกมนี้เน้นยิงระยะไกลกว่านะฮะ ใครที่มีข้อขัดแย้งกับผมก็บอกได้ ผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมเท่าไหร่นะฮะ ที่ผมเล่นอันนี้ก็เพราะว่าผมว่างอยู่นะฮะ โอ้แย่แล้วมี Heavy Machine Gun โอ้โหดอยู่โหดอยู่ โอ้โหสไลด์เลยเหรอ สไลด์ไงวะ อยากสไลด์เนี่ย แต่สไลด์ไม่เป็นนะ วิธีจะฆ่ามันก็แค่นี้แหละครับ อ่า ไม่ตาย ก็ยิงกับมันซึ่งๆหน้าเลยครับ คิดว่ามีป้อมปืนและเก่งเหรอ กากครับพวกนั้น กากมากครับ โอ้โห
ยังไม่มีใครกลับมาเหรอ
จะพูดทำไมเนี่ย
ฮะ
มีอยู่ข้างบน
ใคร
หลายคนเลย ยิงแม่งเลยนะครับ โอ้ย ยิงไม่โดน ทำไม ทำร้ายเราทำไมเนี่ย ไม่มีอะไร ตายซะ ไอ้พวกเวร เดี๋ยวนะขอ reload กระสุนแป๊บนึง เดี๋ยวพวกมึงได้ตายแน่นอน เอาเอางี้ออกได้เหรอ ไม่รู้ พยายามจะใช้ปืนที่มันให้มานะครับ เพราะมันดีจัด หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แค่ทำไมจับไม่ได้วะ โอ้ย อีเวน ผมมาดำเนินเนื้อเรื่องนะครับ ไม่ได้มาเล่นมุกโชว์ ใครที่บอกว่าผมไม่ฮาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ เพราะว่าผมไม่อยากเล่นมุก เดี๋ยวมันแป๊กอีกนะฮะ <laughs> ประดอนมุกแป๊ก <laughs> โอเค เปลี่ยนปืน ปืนเมื่อกี้มันกระสุนหมดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตายซะ โอ้ย ยิงได้กูก็ยิงได้ ใคร ใครเล่นอะไร อย่าไปกลัวครับ เลือดเราลดช้า ไม่ใช่แบบฮาร์ดนะครับ ฮะ <laughs> ยังไม่ทันฆ่าเลย ไปได้แล้ว โคตรง่าย โอเคครับ ได้ไดฮาร์ดเหมือนเดิม ผมตายยากอยู่แล้ว ดูดิครับ อ่า หน้าตาดีอะนะ ก็เจอกางเกงในแล้วกันนะครับ ซิลเกนะฮะ เจอกางเกงใน โอ้ย เดี๋ยวปิดก่อน